สวัสดีครับ ตอนนี้เราไลฟ์สด โดยการใช้เน็ต เน็ตทรูนะครับ เรามาทดสอบดูนะครับว่า จะสะดุดไหมครับผม เพราะว่า โอ้ย ใส่กิ๊กเลยใช่ไหมครับผม หัวผมยิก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 คันขี้กาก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 กอเก่า <laughs> คันเฮา ผมบ่ได้สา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  คันคันแน่คันแน่คันแน่ โอ้ วันนี้อาจารย์ภาวะกับบ้านครับวันนี้อาจารย์ภาวะเฮ้ยภาวะเฮ้ย เนี่ยติชิโด ตอนนี้ไฟเฮากำลังติดครับเนี่ยกำลังโฟกัสโอ้อาจารย์กอบโฟกัส นะครับ เพื่อนๆเป็นไงกลับบ้านตัวไหนเพื่อนๆ ไปเฮากับที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเซตระบบไฟครับไปเบิ้ง ภาพชัดเจนไหมครับทีนี้เพราะว่าใช้เน็ตใหม่ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับคุณพ่อบุญธรรมขุนท่องครับหิวขาวลูกๆหิวขาวมาแล้วเดี๋ยวจะสัมผัสได้ลูกๆหิวขาววะ ทุกคนหิวขาววะครับนี่ หิวขาววะ หิวอยู่วะ
หิวครับหิว
คุณพ่อลูกน้องหิวขาวแล้วหนูกับพ่อกินข้าวเช้าแต่ว่านละจ้ากินแต่ข้าวเที่ยงกับข้าวแลง FC ครับบอมเด่นนี่ครับผม ตอนนี้เขาก็เพื่อความยิ่งใหญ่อลังการนะครับเปิดป้ายวงปีนี้ พบกับศิลปินมากมายนะครับอาทิเช่นไหมไทยและก็ไหมเส้นยอยมาก่อนเพี้ยน สวัสดีครับเสียพันธ์ครับ สวัสดีครับสมพงษ์ครับสวัสดีครับเฮียหมูเมืองพ้นครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ไงอาจารย์ไงไม่วะนี่ สวัสดีครับตักเศร้าเช็ค <laughs> แก้วขึ้นมา นี่ครับอาจารย์นักดนตรีเพิ่งกำลังติดไฟผ้าหลังคางครับ ติดไฟกับพวกติดกำลังใจหลายผู้รู้ FC ไอ้น้องๆเพื่อนๆ รู้จักสายัณห์ซาวไหม เอาไปคนละ20เอาไปคนละ20เลย ไม่ใช่20 บาทนะย้ำพื้น20 <laughs> ลูกเสือเขาไปจับมือไหน
มือซ้ายครับ
มือขวาไปทำอะไร
จับผีครับ
โอ้ยแจ๋ว โอ้ยได้ใจร้ายเอ้ย เด็กสางครับเด็กสางเด็กสาง บอครับผม สางปัญหา โอ้ยได้มากไร เดี๋ยวยืมเงินก่อนมีเงินบอ20 บาทเอาไปเพิ่นนี่ เด็กสาง วันนี้หน่วยไหนครับวิทยุหน่วยออนโท7ครับ เดี๋ยวมันกำลังติดไฟครับกำนันกำลังติดไฟ
มาเปิดงานมาพ่อไม่เฮ็ดเบียกพ่อ
เมื่อแรกแต่งตัวดีๆแล้วไปเปิดงานกำนัน ฝนตกบ่ครับบ่ตกครับผม ฟ้าแจ้งจังปังพี่น้องเอ้ยครับ เอามาเด็กสั่งมาตอบคำถามไหม <laughs> เจ้าซื้อว่าจะไหนเจ้า เอาขึ้นบ่ออก ฮะ โต้ เราชื่อยันนะ
ยันอะไรครับ
<laughs> ยันตะ สวัสดีครับ ท่านประธานครับ คำพูดครับตอนนี้อยู่ที่อัปเดตครับ โซเฟอร์มันกำลังสตาร์ทเครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วครับจูนนิดหน่อยมานี่
เด็กสางครับเด็กสาง
เด็กสั่งงานสั่งการสั่งงานบ่
บ่ครับ
สั่งยังนี่ นี่ก็เด็กสั่งกันบ่นี่เด็กสั่งกันบ่นี่
แม่ครับเด็กสางครับ
สั่งงาน
บ่ครับ
สั่งยัง
สางมันสาง
อ่ะพี่บอสไปสักคำเหรอเนี่ย บอสยังสั่น จะเป็นยังครับอาจารย์รถดี จะเป็นยังครับอาจารย์รถดี
เป็นน้องครับ
เป็นน้อง โอ้ ตอนนี้ มาเบิ่งระบบเสียงครับ โอ้ผ่าชัดเจนนะครับเนาะ มาเบิ่งระบบเสียงครับที่นี่ครับโอ้ระบบเสียงหน่วยนี่ ใส่มิกแม็กกี้ครับ DL32S ครับผม สวัสดีครับหญิงลี ยูเดชฝากคิดถึงแม่วัชรพรนี่ด้วยค่ะคิดฮอดนะครับเด้อหญิงลีครับผม สบายดีครับมีการมีงานได้หลายครับเด้อมีเงินมีทองได้หลายครับ คิดฮอดคิดถึงเขาครับ นะครับระบบเสียงไม่ลอยของกิบบ่ได้ครับ CPU กับ UPS กับ CB ยังอ่ะ ตัวนี้แอปครับมอนิเตอร์ครับ ตัวนี้ไฟมาเรียบร้อยครับ ใส่ฟิวมอนิเตอร์ยังเรียบร้อยหมดครับคนของ ท่าดาครับ ท่าดาด้วยเอ็มซีโดน เอาขึ้นรถเอาขึ้นรับออกงานนะ เอาขึ้นสูงๆได้ก็ได้ แล้วจะจูตุยบ้างครับ
โอ้ยหนาพ้นพลังเตรียมพร้อม
ป่าสายันซ่าครับโอ้ยอย่าผมป่าตัวครับ <laughs> คิดฮอดคิดถึงครับ ครับ หญิงดีครับ มีหมองนอนเราบอกอาจารย์จ้อไปนอนแล้วมาแรกแล้วอยู่เดช พอไปหาสาวเดชคนงามหนุ่มน่าจะรวยขออวยพ้นสั่งคำว่าดอกลวงหรือว่าผิดหวัง
ต่อสายมันเหนียวเลย
บอกเลยครับกัญญาพรกัญญาพัฒน์ครับผม โอ้ FC หลายครับผมที่ครับ FC มาถ่าเบิ้งครับไล่สด เอาครับที่โรงเรียนยังไงโรงเรียนยังครับซื้อโรงเรียน ฮะ เอารายงานตัวซื้อโรงเรียนมาผมเป็นโรงเรียนอยู่นักเรียน ปอไหนไอ้ปอไหน
ป.4ครับ
ป.4โอ้ขนาดป.4น่ะพี่นาขึ้นป.5อยู่หรือป.4เก่า
นายกรัฐมนตรีมาสอนครับ
โอ้ผู้ใดล่ะ
ประยุทธ์ครับ
โอ้ประยุทธ์คู่ซื้อประยุทธ์ด้วยกัน <laughs> สวัสดีครับเสียต้นครับผม ที่เราคิดถึงครับเสียต้นครับพญาพายุเขาพระหาผ่ากันฝนเครื่องดีๆนะครับครับผม ครับยึดโครงสร้างอย่างดีครับโครงสร้างเขายึดอย่างดีครับ ขั้นมาแซงบ้านผมครับมาเด้อครับเด้อครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังซักตู้ขึ้นครับว่าจะจุนระบบเสียงตู้อาจารย์น็อตว่างไปบ้างระบบจูนเสียงตู้เฮา อาจารย์น็อต เอาระบบไป เอาแหลกไปว่างข้างหน้า จูนตู้จูนตู้ สวัสดีครับน้องโบวี่ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ติ๊กประธานติ๊กตการประธานพรครับผมสวัสดีครับอัลซ่าครับ พ้นโมโตครับ ตอนนี้อาจารย์กตีมันกำลังซักตู้ขึ้นครับ กับตัวไม่เจอครับขางละ8ครับ เสียงกลางครับ เสียงเบสกะ ของบ้านเทครับขางละ16ใบครับ สวัสดีครับพี่วุ้นชัยครับสวัสดีครับผมพี่น้อง เครื่องเสียงทุกคนครับ ครับเบิ้งทีมงานอาจารย์เล็กหน่อยครับบอซีโอ้ นี่ครับด้านหน้าที่เบิ้งผู้เลือกไอเด้อ สวัสดีครับจอยมิวสิกครับสวัสดีครับไอ้บุ้ยแฟนครับแตกเซี่ยวๆครับบุญ เจ้า FC สายยังเศร้าอยู่หรอ แม่นครับบัดนี้ เจ้าซื้อยังไงไอ้
เสือ โตโตครับ
เอาเต้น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 อันบิ๊กบัมให้บ้างนะเอาวีผมวิบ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 เต้นผมวิบ
โอ้ย มาจุ
ว้าย มาแสดงความสามารถได้ไหมเต้นเพลงอันแบบติ๊กต็อกให้เบิ้งได้ไหมให้ไปติ๊กต็อก
ผมมีความสามารถสีกันครับ
โอ้ โหน่าจะหน่อยจ้ะ
สามารถซักของครับ โอ้ยมีความสามารถสุขุมดังครับ
โอ้โห
ท่านนี้เขาไหนครับ
สุดยอดเลยครับเบสบ้าเทคกลางแหลมอเมเจอร์ครับ
วันไหนครับ ผมมีความสามารถ
กับ FC หลายๆผมโอ้ยเอาไปมีความสามารถมาแสดงความสามารถเบิ้ง อ้าวเอา โอ้ยมาเป็นหมูให้หน่อยเฉย สุดยอดครับผมสวัสดีครับนี่ตอนนี้กำลังตั้งตู้หมูขึ้นครับ สงสัยอยู่หม่องนี้บ่ปลอดภัยละอ้ายเอ้ย <laughs> มันบ่ใกล้เพิ่นบ่
ฟังตรงนั้นเป็นยัง
จะตีกันเด้อ
ตีแล้วสีกันเลยอ่ะ
โอ้แค่แน่แค่แน่สวัสดีครับเมธาซาวครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผม เขาอยู่นี่กันเลยดอกเพราะว่าสายมัน30 เมตรเนาะ ดึงสายมาทำมันถึงกันนะเพราะไม่อยู่สายกันได้ดอกเอาว่ามันเฉือนอยู่ ไปเมื่อน <laughs> ไปแต่เมื่อนนี่ <laughs> เมื่อนนี่เด้ครับบ้านนี่ <laughs> พ่อแม่ก็จะมาสางยังเราสีแต่กันคือบ้าน <laughs> แม่บ่อย พ่อแม่จะมาสางเบียดอย่างนั้นที่ท่าน
สีด้วยกัน
สีด้วยกันโอ้ยแน่นอนหลาย เอาเต้นเบื้องนี้เต้นเบื้องนี้ไอ้
บ่ครับ
ให้เต้นเบื้องนี้เต้นเบื้องนี้ไป
ที่ครับหัวหน้าการเต้น
เอาเต้นเต้นเบื้องนี้ไป
หัวหน้าการเต้นเลย
เต้นเบื้องนี้เอาเต้นไม่มาเสื้อหัวหน้า
เต้นมาเป็นแล้วพี่เต้นมาเป็นแล้วครับเต้นมาเพียงเต้นมาเป็นแล้ว
ตอนนี้นักเรียนกำลังจะเลิกเรียนครับก็เลย ตอนนี้จะทดสอบตู้ค่อยๆให้ก่อนครับเปิดแห้งวันไหน สวัสดีครับสนธยาครับ สุดยอดมาก ไปหาแหลกมาดีอย่าบังมาว่างเล็กหน่อยมันสิจะไม่หนี เอาแม่งเอาเขาไว้ก่อน เดินสายไปก่อน เล็กหน่อยเสียถิ่มได้ ที่บังมาไหวไปเอาแหลกมาไงวะ จะคอยมาว่างมั่วโน้ตบุ๊กเล็กหน่อยแห่งบ้านนี้แห่งเหมือนอยู่ บ่สร้างยังสีแต่กันบ่สันมันบอกกันว่า มาหาว่าไปหลาย น่ากลัว
ตอนหน้าหักไอ้ตีก็ได้เหรอ
เอาเพลงฟังนี่ล่ะ มึงกับบ่ย่างไปเอาแหลกนมขามเอ้ยใส่เขาอีก
โอ้ยมา ตีด่าหักแล้ว
เอาอยู่บ้านไหนเอาตอนนี้อยู่บ้านคนถามได้หลายอยู่บ้านไหนนี่เอาไล่สดด้วยนี่
บ้านน้องคำนาแสงครับ
เบื้องกล้องพี่
มาคำนาแสงครับ
ตำบลไหน
กุดประทายครับ
อำเภอ
เดชอุดมครับ
จังหวัด
อุบลราชธานีครับ
โอ้อยู่โรงเรียนน้อยเนาะ
ครับ
FC เด็กชายสายันน่ารักครับผมวันนี้ ดูกันหน่อยพอดีครับ เกือบปั่น150 โลปั่นแล้วครับ
มาตัวเตะบอลมา เตะส่ง
ว้ายสวัสดีครับอาจารย์อุ้ยครับผม
ตีบอล แพ้ไปแบบนี้
ยี่เพิ่งตั้งความเร็วนิดหน่อยมันเตะบอลใส่ความแตกเลย เดินที่สายถานะว่าต้องตั้งความดอก ให้มันนิดหน่อยมันหนีก่อน เดี๋ยวมันเตะเข้าไป <laughs> มันเตะใส่โน้ตบุ๊กแตกช่วยตายหาได้เว้ย โน้ตบุ๊กคืออะไรจะเป็นแสน สวัสดีครับอาจารย์ขนาสวัสดีครับอาจารย์โน้ตครับผม อาจารย์ขนาจะเริ่มคุณแม่บัวพันธุ์นะบ่ บัวพันธุ์บ่พี่วันนี่ไอ้ก็
ครับ น่าจะเป็นบ้าอะไรหัวแค่เตย
ว่าแค่เตะแล้วอยู่บ้านนี้วะ
ไม่อยู่นี่ละบ้าไม่อยู่บ้าน
แล้วคู่มาสัน
กูหมาย
ไหนเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่กูเอาพิคำบ่ ก็มีตัวนู้นพวกอยู่ข้างตั้งนี่ เออ
จะไหนจะสู
เล็กหน่อยมันแห้งจะให้อยู่นี่ไฟใหม่อยู่นี่
ไม่มายังได้ของท่านเลยตา
เออ
เพราะท่านถือเผาอยู่
โอ้ โอ้ โหมึนดี
บ้านพ่อว่ายืน
โอ้
บ้านพ่อคนละ
สวัสดีครับบอลำตาสาครเครือชัยครับผม คิดหอคิดถึงเรื่องบอลำตาเมื่อนั้นมาสิไทยรูปน้ำกับบอลไทย แล้วบ้าไปบางเวทีครับภาพสมบูรณ์สุดนะครับโอ้แสดงว่าเน็ต ทูใช้ได้ครับบ้านนี้ครับเน็ตทูใช้ได้ครับผม ครับ สวัสดีครับบุญยั่งครับผมติดตามครับชุดนี้ รับงานจักบาทครับค่าเครื่องก็35,000ครับ เครื่องเสียงเวที ไฟยังสีครับอลังการครับ FC สายันครับบีบีครับห้าเซนเนาะให้หน่อยบาทนี้แม่นครับ แต่ว่ายางนี้มาบ่สิจูนตู้ก็ได้บ่สิจูนขาใหม่ บ่ทันไหนดอกเฮ็ดหยังบ่ทันไหนตอนนี้ เด็กหน่อยอ้วนวัวหลาย เออเอาแต่เช็คแต่ว่าหนังกับพ่อหรอกโอ้ยมึนอีหลี ว่าแต่ว่าเด็กหน่อยมันจิกมึนน่ะบ้านนี้มึนกลัวล้านเทื่อพุ่น <laughs> ไหนยังนำมาอีกอยู่ ยังนำมาอีกตีกันให้เบิ่งอยู่โอ้ย นายซาด FC หลายครับ FC หลาย เอาเบื้องหลังวิธีก่อนเลยครับมาเบิ่งอาจารย์จอยกำลังร้องเสียงดีกว่า สมอง เบื้องแรกไลฟ์สดบ่ครับไลฟ์สดอยู่ครับตอนเช้าเช็คนี่นะ FC ครับอ้ายจากคู่อาจหน้าโพบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมตอนนี้กำลังระวังเสียงครับ <laughs> ได้หน่อยบ้านนี้หายแล้ว
คือแค่กับอาจารย์
อยู่ทุกที่หรอกจะบออันตราย อยู่ข้างล่างเดี๋ยวได้หน่อยตี นี่คือติดระบบไฟครับคุณทีมงาน ไฟแสงสีวันนี้เซตระบบแสงสีครับ อาจารย์ทักษิมาหรือเปล่านี่ อาจารย์ทักษิมาหรือเปล่า บอกคนมาเฮ็ดเสียงมันดังเด้อกับไฟ ตรงนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทักษิครับเพิ่นมาเฮ็ดให้ครับผม ก็สบายไปบักหลายเลยนะฮะมีอาจารย์ทักษิมาเฮ็ดอีก <laughs> แล้วห้องเล็กหน่อยรักตู่ลำพวงด้วยครับมูแล้ว แต่ว่าทีมงานเฮาคุ้มตู่ม่วงอีหลีเด้อเล็กหน่อยว่าเห็นจะรักตู่ม่วงเมื่อวานนี้ <laughs> FC อาจารย์ต้อยอาจารย์ต้นมา เสียต้น ระวังเล็กหน่อยตีนะครับเด้อครับจะมาผมขึ้นมาตรงวิธีครับผมยาน <laughs> มันจะล่องเสียงครับเนี่ย มาแรกบัวผันล่องซ้อมล่องครับซ้อมอยู่ครับซ้อมใหญ่ อยู่นี่นะ นิดนึง ขอเพ่งน้ำตาสารลำสิ่งนะครับผมโอ้ยอาจารย์ขนองมาหาแน่นี่เรื่องหรือว่าบัวผันทั้งสู ทักได้ครับผม ครับรักบัวผันน้อยๆแต่ขอให้นานๆครับอย่าลืมให้กำลังใจครับมืออื่นครับเปิดวงบัวผันทั้งสูครับ วันที่9ครับตุลาคมครับ มือนี้เป็นมือ เซตระบบแสงสีเสียงแล้วก็สอบใหญ่ครับ พระเอกหมอลำกับผมนี่นะครับ <laughs> ว่าอย่าเพิ่งหนีไปไหนได้ว่าพระเอกหมอลำมันผมมันถอดเงาะซิได้แค่ถอดเงาะรอก็นี่ <laughs> รอยังครับรอแหละ เดี๋ยวอาจารย์จอยมันกำลังเซตระบบเครื่องปั่นอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวฟังเสียงครับ ฝนตกครับแดดครับตอนนี้ พอดีพอดีครับ ตอนนี้มันไซเคิลมัน49ครับเลื่อนขึ้นอีกเลื่อนขึ้นอีกน้อยนึงนะ ขึ้นอีกมันเป็น48ได้ยังนี่ สวัสดีครับหมอลำพองนภาครับจันชนาครับผม สวัสดีครับพี่หน่อยสวัสดีครับผม กำลังล่องเครื่องครับ มือนี้เป็นมือเซตระบบแสงสีเสียงครับ เป็นการ ขึ้นอีกขึ้นอีก บอกแล้วขึ้นอีกนะ <laughs> ซิงเกิลขึ้นอีก ผู้นึงนะผู้นึงยืนอยู่ห่างไกลนี่ ยังเห็นมือ ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป พ่อ โอเค ก็เซตระบบเสียงครับ ว่ามันดังบนตัวกันซ้ำนักหน่อยนักเรียนหนีเมื่อครับ ใครหน่อยว่าเมื่อคือสิจูนตู้ไว้แล้วครับอ่อนอัวซะเหลือเกิน <laughs> เลี้ยงมาสู่ผมตีผม
อยู่เครื่องมันหาที่จับ มันบ่แน่นอน
อยู่นี่51 51นะเพราะว่าเปิดลงมาก็ อยู่บ้านกันนะสิ ช่วงหากันบ่
เพราะว่าอยู่ฝนมันบ่แน่นอนมันเก่าแล้วบ่อยาก
กับบ่แน่นอนก็ประมาณนี้ แล้วจะจูนตู้ลำโพงครับแล้วจะบิน ไล่สดภาคอากาศในเบื้องครับ นี่คือ ในการเซตระบบเรียบร้อยแล้วจะตอน เซตเสียงเรียบร้อยแล้วจะไลฟ์สดให้ดูอีกนะครับเป็นระยะระยะเพราะว่าคันมีคนมาไลฟ์สดให้ครับผู้ให้มาถือกล้องนะครับ ถือ3มือถือหมดนะครับจังสิได้2มือถือว่าจังสิได้สดได้ครับ ครับเจอกันคลิปใหม่ครับผมคลิปนี้เอาไว้สักนิดสักก้อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายัณซาว Channel และก็ช่อง YouTube ผมเองครับสายัณ ทองสวัสดิ์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย